รอยมลทินฤาจะสิ้นเสน่หา สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง รอยมลทินฤาจะสิ้นเสน่หาตอนที่6บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ชัยยศปรนเปรอสวาทให้กับพิกุลอย่างถึงอกถึงใจจนเธอสำลักความสุขครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะหญิงสาวรักและหลงไหลในตัวแฟนหนุ่มที่แล้วๆมานั้นพิกุลไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเธอไม่มีจิตพิศวาสแม้แต่น้อย ทำเพื่อเงินจึงไม่ได้ปล่อยอารมณ์เต็มที่ แต่กับชายคนนี้เธอรักและหลงไหลสุดตัว ชนิดถอนไม่ขึ้น เมื่อทั้งคู่บรรลุความสุขสุดยอดแล้วจึงนอนกอดกายคุยกันชัยยศกระซิบที่ข้างหู พี่กุลจ๊ะรอพี่อีกครึ่งปีได้ไหม รอทำไมจ๊ะพี่ยศ พี่จะรับปริญญาอีก6 เดือนข้างหน้าไงจ๊ะจากนั้นพี่ก็จะไปสอบเป็นปลัดอำเภอพี่กุลก็เป็นคุณนายเมียปลัดอำเภอแล้วเลื่อนเป็นคุณนายอำเภอในที่สุดดีใจไหมจ๊ะพี่กุล ดีใจที่สุดเลยพี่ยศต้องรักษาคำพูดนะคะ รับรองเลยจ้ะเพราะพี่รักพี่กุลคนเดียวสุดหัวใจด้วย ชื่นใจเหลือเกินพี่กุลก็รักพี่ค่ะ นี่พี่กุล ช่วงสุดท้ายในการเตรียมตัวรับปริญญาพี่ต้องใช้เงินมากเหลือเกิน เท่าไหร่คะพี่ 200,000เป็นอย่างน้อย โอ้โห ทำไมใช้มากมายถึงขนาดนี้ พี่ต้องการใช้เงินถึงขนาดนั้นจริงๆแต่ถ้าพี่กุลไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรพี่จะให้คนอื่นช่วยก็แล้วกัน อ๋อไม่ได้นะพี่จะให้ใครช่วยไม่ได้พี่กุลเป็นเมียพี่ต้องช่วยพี่อยู่แล้วพรุ่งนี้พี่กุลจะไปเบิกเงินให้แต่เช้าเลยนะคะที่รัก โอ้ยอดรักของพี่พี่รักพี่กุลที่สุดเลยรู้ไหม ชัยยศป้อนคำหวานกับป้อนรสสวาทให้พี่กุลเป็นการเอาใจชนิดถึงพริกถึงขิง เพราะกินเงิน200,000อวนเร้าใจเจ้าหนุ่มรูปงามผู้ซึ่งพิศวาสเงินเหนือสิ่งใด วันนี้ซึ่งเป็นวันหยุดมีนักกอล์ฟมาพักผ่อนตีกอล์ฟหนาตา เมื่อออกรอบเหนื่อยจัดก็แวะเข้าร้านอาหารแก้เหนื่อยด้วยเบียร์เย็นเจี๊ยบและรับประทานอาหารบางทีตั้งวงจิบไวน์ ถึงขั้นดื่มวิสกี้บรันดี สาวเสิร์ฟที่นี่แต่งตัวด้วยชุดสีขาวแบบนักกีฬา สวยน้องๆดาราทีวีเพราะคัดมาแทบทั้งสิ้น โดยเฉพาะเน้นขาต้องสวยเป็นกรณีพิเศษ แขกชั้นผู้ใหญ่จะออฟสาวเสิร์ฟคนใดกระดิกนิ้วเรียกเจ๊นงถามราคาค่าตัวเท่าไหร่จ่ายปุ๊บหักปั๊บ 50% ทว่าสาวเสิร์ฟคนใดมีลีลาประทับใจแขกผู้ใหญ่ และแขกเงินถัง200 ลิตรพวกนี้แล้วก็กลับมาพร้อมเงินหมื่นเงินแสนก็มี ยิ่งไปกว่านั้นได้เป็นคุณนายหรือเถ้าแก่เนี้ยก็มีมาแล้ว ซึ่งเป็นศิษย์เก่าสถาบันนงโภชนาหลายคน เดือนเดือนเจ๊นงทำเงินเป็นกอบเป็นกำจากธุรกิจสาวเสิร์ฟชุดนักกีฬาเป็นแสนแสน เจฉลองครบวาระในการคุมสนามกอล์ฟแล้วในเดือนนี้เขาวิ่งเต้นตีนขวิด บังเอิญโชคเข้าข้างเขานำสาวเสิร์ฟหน้าใหม่นามอรนภาไปประเคนให้ผู้การผู้มีอำนาจเหนือสนามกอล์ฟผลที่ออกมาคือ พันโทฉลองยังโกยเงินอยู่ที่เดิมต่อไปอีก2 ปี ที่เป็นเช่นนี้เพราะอรนภาเป็นสาวที่ถูกอกถูกใจผู้การสุพจน์ แถมยังหลงหัวปักหัวปั๊มด้วยเธอไม่ใช่แค่นางบำเรอเธอคือเมียน้อยที่ออกหน้าออกตาเสียด้วยในเวลานี้ ร้ายไปกว่านั้นอีกเวลานี้อรนภามีบ้านราคาเกือบ2 ล้านอยู่ มีรถเก๋งใหม่เอี่ยมทั้งหมดเป็นชื่อของเธอทั้งสิ้น สัญญาณโทรศัพท์ดังขึ้นเจ๊นงคว้าหูโทรศัพท์มากรอกคำพูด นงโภชนาการค่ะ ฉันผู้การสุพจน์นะ ขอพูดกับฉลองหน่อย สวัสดีค่ะท่านดิฉันต้องขอโทษพี่ฉลองเข้าไปตรวจงานในสนามกอล์ฟค่ะมือถือลืมเอาไปด้วยเชิญท่านออกคำสั่งดิฉันจะโน้ตไว้เสนอพี่ฉลองอีกทีค่ะ งั้นเธอจำไว้นะนง นับแต่นี้เป็นต้นไปอรนภาเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียวจะไม่ให้ไปทำงานร้านเธออีก ค่ะท่านดิฉันจะเรียนพี่ฉลองตามคำของท่าน ส่วนฉันจะพาอรนภาไปอยู่ที่ไหนนั้นห้ามสืบเสาะถามหาเป็นอันขาด ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งได้เรื่องทันที ค่ะเราจะปฏิบัติตามคำสั่งของท่านโดยเคร่งครัด ดีเท่านี้นะ สวัสดีค่ะท่านหวัดดี อนงรีบวางสายพึมพำในใจ เป็นทีของกูแล้วไอ้หลองมึงหายใจเป็นอีนางอรนภาเวลานี้ท่านผู้การคว้าไปแดกหาแล้วกูจะสมน้ำหน้ามึงให้ดู ขณะนั้นฉลองเดินเข้าในร้านคว้าเบียร์ดื่มดับกระหายแล้วตรงเข้าไปหาผู้เป็นเมีย มีอะไรบ้างนง ท่านผู้การสุพจน์โทรมาเพิ่งวางหูก่อนหน้าพี่จะเข้ามานี่เอง เหรอท่านมีคำสั่งอะไรบอกมาเร็วๆท่านห้ามพี่กับนงติดต่อกับออนท่านบอกว่าตอนนี้ออนเป็นของท่านแต่ผู้เดียวและไม่ให้มาทำงานที่นี่อีกต่อไป พันโทฉลองตาเบิกโพลงอาการโกรธกริ้วต่ออนงบังเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ยกมือชี้หน้าถามเสียงดังรั่นมึงฟ้องอะไรผู้การบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะอีนงไม่บอกกูเอามึงตายเดี๋ยวนี้เลย อนงตกใจแทบเยี่ยวราดตะกุกตะกักบอก โธ่พี่นงไม่ได้พูดอะไรใจเย็นๆก่อนพี่ ท่านโทรมาสั่งโดยที่นงไม่ได้พูดอะไรเลยสาบานได้ เอาละเอาละท่านสั่งอะไรอีกว่ามาให้หมดหมด ซุ้มเสียงและสีหน้าของฉลองคลายอาการโกรธกริ้วลงบ้าง ก็ไม่มีอะไรท่านห้ามเราสองคนสืบเสาะค้นหาที่อยู่ของออนภาหากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งท่านบอกว่าได้เรื่องแน่ ฉลองตบโต๊ะเสียงดังลั่นเค้นเสียงกราวโธ่เว้ยระยำชิบหายรู้แบบนี้ไม่ให้แม่ง ผู้เป็นเมียเอ่ยเสียงสั่นเครือคุณพี่ขาเราต้องเอาใจท่านเพื่อผลประโยชน์ของเราเอง เพราะรายได้เดือนเป็นแสนแสนเช่นนี้หาได้ง่ายๆที่ไหนกันพี่ลืมแล้วหรือเมื่อก่อนโน้นเรายากจนมากหันหน้าไปพึ่งพาอาศัยใครก็ไม่ได้มีแต่คนดูถูกเหยียดหยามหมิ่นแคลนเงินเป็นใหญ่เงินคือพระเจ้านะคะพี่ขา ผู้หญิงคนเดียวพี่ถึงกับจะยอมสูญเสียรายได้เดือนเป็นแสนๆเชียวเหรอ คนสวยกว่าออนมีอีกมากน้องเองก็ไม่เคยขัดใจพี่เลยในเรื่องนี้นะคะ ไม่มีใครเหมือนออนต่อให้หาทั่วแผ่นดินก็หาไม่ได้อีก พันโทฉลองโพงออกมาจากส่วนลึกสร้างความฉงงชงายให้กับอนงเป็นยิ่งนัก เธอถึงกับหลุดปากออกมาตาเบิกโพรง มันวิเศษวิโสถึงปานนั้นเชียวเหรอ เออกูบอกไปแล้วนี่หูตึงหรือไงหาจนทั่วแผ่นดินนี้ก็ไม่มีใครเหมือนออน ยิ่งมึงแล้วล่ะก็ไม่ได้1 ใน 100ของออนจะบอกให้แล้วมึงก็สำเนียกที่กูพูดไว้ด้วยไม่งั้นกูเตะสีข้างหักนะจะบอกให้ อนงเลือดขึ้นหน้าบ้างจึงตอบโต้ออกไปอย่างลืมตัว ใช่ก็ฉันมันแก่แล้วนี่จะให้รักรึงตรึงใจเหมือนมันได้ยังไงล่ะ ตอนมึงยังสาวมึงก็สู้มันไม่ได้ จะวิเศษยังไงมันก็ผ่านผู้ชายมาแล้วโดยเฉพาะมันโดนผู้ชายเรียงคิวทั้งวันทั้งคืนจนสลบคาที่ต่อหน้าคู่หมั้นของมัน เศษฉลองตาเบิกถลน มึงเอาอะไรมาพูดอีนง ก็ความจริงนะสิ มึงรู้ได้ยังไง ไม่ใช่เรื่องยากเลยฉันส่งคนไปสืบที่บ้านของออนมันรู้อะไรจนหมดสิ้นแล้ว อย่างนี้พี่ยังจะว่ามันวิเศษวิโสอีกเหรอ คราวนี้พี่ล็อกแทนที่ฉลองจะตบเตะอนงกระเด็นเช่นที่แล้วแล้วมาเศษหนุ่มใหญ่กลับหุนหันออกจากหน้าเคาน์เตอร์เข้าไปในห้องทำงานพร้อมกับตะโกนโหวกเวกให้เอาเบียร์เข้าไปเสิร์ฟอนงเสยะยิ้มด้วยความสะใจพึมพำออกเป็นเสียงเยาะหยัน สมน้ำหน้านึกว่าของดีมั้ง ที่แท้ก็แหลกเหลวยับเยินมาก่อนรู้แบบนี้แล้วคงไม่มานั่งเพ้อถึงนางออนอีก เห็นเราไม่มีความหมายเอาซะเลยสะใจจริงๆเว้ย เราขอบใจผู้การสุพจน์เป็นที่สุดที่เอานางนั่นไปจากพี่หลองตลอดกาล พี่หลองคงไม่กล้าไปยุ่งเกี่ยวกับนางออนอีกแล้วไม่นึกเลยว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราโล่งใจและมีความสุขที่สุด อนงยิ้มแก้มแทบปริสั่งสาวเสิร์ฟนำเบียร์เย็นเป็นวุ้นไปให้ผู้เป็นสามีพร้อมกับสั่งให้ตามพี่กุลมาพบเป็นการด่วน พี่กุลเข้ามานั่งตรงหน้าถามทันทีมีอะไรหรือเจ๊ รู้แล้วใช่ไหมว่าออนเพื่อนเราอ่ะได้ดีไปแล้ว ค่ะพี่กุลรู้แล้วและดีใจกับออนด้วยจริงๆที่มีวาสนาเช่นนี้ ฉันก็ว่างั้นเอาแหละ นี่พี่กุลเธอรู้ไหมว่าท่านผู้การเอาออนไปอยู่ที่ไหนบอกฉันหน่อยสิ พี่กุลก็ไม่รู้เหมือนกันไม่พบออนมา 2-3 วันแล้ว หากออนกลับหอพักพี่กุลจะถามให้ค่ะ ดีแล้วรู้ใช่ไหมว่าออนไม่มาทำงานที่นี่อีกแล้วเพราะท่านผู้การไม่ยอมให้มา อนงถาม ขณะนั้นเด็กขนของในร้านเข้ามาบอก พี่พิกุลมีคนมารอพบพี่ที่หน้าร้านแน่ งั้นพี่กุลขอตัวก่อนนะเจ้ สาวเสิร์ฟหุ่นอวบอันเดินสะบัดก้นออกไปทันที พี่กุลนึกแล้วไม่ผิดว่าจะต้องเป็นชัยยศเธอจึงยิ้มแย้มเข้าไปหาแล้วหย่อนก้นสวยลงเก้าอี้ข้างๆเอ่ยถามเสียงระลิกระลี มีอะไรไหมเอ่ยถึงได้มาหาพี่กุลที่นี่ดื่มอะไรเย็นๆไหมคะชัยยศพี่กุลจัดการให้ ยังไม่ต้องพี่คิดถึงพี่กุลจนทนไม่ไหวเราไปหาความสุขกันดีกว่านะ โอ๊ยงานยังไม่เลิกเลยนะพี่ เลิกไม่เลิกก็ช่างมันพี่กุลต้องไปกับพี่เดี๋ยวนี้เพราะพี่ทนไม่ไหวแล้วหากพี่กุลไม่ไปพี่จะไปกับคนอื่นนะ ไม่ได้นะพี่ชัยยศเอาล่ะเอาล่ะพี่กุลจะไปกับพี่เดี๋ยวนี้เลย พี่กุลเดินไปบอกเพื่อน 2-3 คำแล้วรีบซ้อนมอเตอร์ไซค์ ชัยยศพาออกจากที่แห่งนั้นมุ่งหน้าไปห้องพักของพี่กุลทันที ภายในห้องพัก ชัยยศไม่ฟังเสียงใดๆรีบเปื้องเสื้อผ้าของตนเองโชว์ความกำยำล่ำบึกให้พี่กุลดูซึ่งเป็นไม้ตายที่อีสาวจากบ้านนอกเห็นแล้วถึงกับซีดปากหลับตาพริ้ม อุ๊ยวันนี้ทำไมใจร้อนจังทุกทีพี่ใจเย็นกว่านี้นี่คะ จากนั้นชัยยศก็ปรนเปรอความสุขสุดยอดให้กับพิกุล จนเธอต้องครวญครางออกมาเสียงดังคับห้อง และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็บังเกิดขึ้นเมื่อชัยยศผละออกดื้อๆโอ๊ยพี่อย่าเพิ่งไป ถ้าไม่ให้200,000พี่จะไปเดี๋ยวนี้เลยและไปกับผู้หญิงอื่นด้วย ที่แท้ชัยยศทิ้งไพ่ตายพร้อมกับลุกขึ้นยืนโชว์ความกำยำที่พิกุลหลงไหลในความสุขสุดขีด และสะใจทุกครั้งเป็นการยั่วยวน พิกุลรีบอุทธรอ้อนวอนเสียงกระเสาหน้าแดงจัด พี่ขา100,000พอไหมพี่กุลจะได้เก็บเอาไว้ใช้บ้าง ไม่ได้พี่จำเป็นต้องใช้เงิน200,000ภายในวันสองวันนี้ หากพี่กุลให้พี่ไม่ได้พี่ก็จะไปเอาจากที่อื่นมีถมเทไปที่เขาจะช่วยพี่แล้วพี่ก็จะไปให้ความสุขกับเขาเต็มเปี่ยมด้วย อ๋ออย่านะพี่ชัยยศพี่กุลไม่ยอมเด็ดขาดที่จะให้พี่ไปยุ่งกับคนอื่น งั้นต้อง200,000เขายื่นคำขาด ตกลงค่ะ200,000ก็200,000พอใจยังคะ พอใจแล้วจ้ะ พี่ขาพี่กุลรักพี่มากนะคะ ชายหนุ่มเป็นผู้ชนะโดยเด็ดขาดคราวนี้เขาไม่อิดออดอีกต่อไปรีบปนเปื้อความสุขให้กับเธออย่างสุดขีด ในที่สุดทั้งคู่กอดรัดกันแน่นจนแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันซุ้มเสียงที่เปล่งออกมาฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาชาติใดในโลก2 ชั่วโมงต่อมา เงิน200,000ก็ปลิวเข้ากระเป๋าชัยยศ เขาสมหวังใจระทึกซ่อนยิ้มในหน้าเมื่อบรรลุจุดประสงค์แล้ว คฤหาสน์หลังงาม2 ชั้นปลูกบนเนื้อที่งานเศษเป็นหมู่บ้านจัดสรรมีระดับห่างจากตัวเมืองราวๆ5 กิโลเมตร พลตรีสุพจน์ซื้อให้กับอรนภาซึ่งเธอไม่ได้อยู่ในฐานะเมียเก็บอีกต่อไปแล้วเพราะผู้การสุพจน์ได้เลื่อนให้เป็นเมียคนหนึ่ง โดยพาออกงานสังคมอย่างออกหน้าออกตา โดยไม่แคร์ว่าคุณนายบ้านใหญ่จะว่ายังไง อรนภาขนข้าวของเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เป็นเวลาเกือบ2 อาทิตย์มาแล้วเครื่องตกแต่งภายในบ้านครบครัน คฤหาสน์ราคา2 ล้านจะมีแต่ตัวบ้านเป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาด อาทิตย์ต่อมาผู้การสุพจน์ถอยรถเก๋งคันใหม่เอี่ยมสีแดงเลือดหมู จอดไว้ที่โรงรถกลายเป็นเครื่องประดับบ้านที่ขาดเสียไม่ได้ ผู้การสุพจน์พาอรนภาไปเรียนขับรถไม่กี่วัน หลังจากนั้นเธอก็ขับปลอเฉิดฉายไปไหนมาไหนด้วยตนเอง เย็นวันนี้อรนภาเตรียมอาหารและบารันดีไว้รอรับผู้เป็นสามี ซึ่งเวลานี้มานอนค้างที่นี่ทุกคืน เมื่อถึงเวลาผู้การสุพจน์มา อรนภาในชุดนอนบางเบาราคาแพงถลาไปรับที่ประตู โดยเธอเขย่งปลายเท้าขึ้นหอมแก้มพร้อมกับทักทายไพเราะ คุณพี่ขาเหนื่อยไหมคะ สุพจน์หอมแก้มผ่องเมียสาวฟอดหนึ่งสูดลมหายใจเข้าปอดลึกเอ่ยยิ้มยิ้ม ชื่นใจเหลือเกิน เมื่อกี้ออนถามอะไรพี่นะ ออนถามว่าคุณพี่เหนื่อยไหม เหนื่อยจ้ะแต่พอกลับถึงบ้านก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง ว่าแต่ออนเตรียมอะไรให้พี่ทานบ้างล่ะชักหิวแล้วสิ ของชอบของคุณพี่ทั้งนั้นออนสั่งมาจากร้านอาหารประจำคุณพี่เรียกน้ำย่อยสักเป๊กสิคะ โอ้ดีมากเลยจ้ะ จากนั้นผู้การสุพจน์ล่อบรันดีเพียวๆตามด้วยน้ำเย็นเป่าลมออกปากพลางยื่นจมูกไปหอมแก้มเมียสาวซึ่งหอมกรุ่นไปทั้งร่าง คุณพี่อาบน้ำก่อนดีกว่านะคะจะได้สดชื่น พูดพร้อมกับมือเรียวดุจรำเทียนขาวผุดผ่องง่วนอยู่กับการปลดกระดุมเสื้อของผู้เป็นสามี ครู่ต่อมาทั้งสองก็มานั่งคลอเคลียกันที่โต๊ะอาหารโดยผู้การสุพจน์ร่อบรันดีเป็นแก้วที่สอง แล้วเขาก็หยุดเพียงแค่นั้น คืนมากกว่านี้ได้หลับทั้งพี่ชายน้องชาย สิ่งที่ตั้งใจมาด้วยใจที่ครุกรุ่นด้วยความสุขก็จะสูญเปล่า อรนภาและสุพจน์รับประทานอาหารและคุยกันกระหนุงกระหนิงอย่างมีความสุข ราวกับผัวหนุ่มเมียสาว เออนี่ออนเมื่อเช้าพี่โทรไปที่ร้านอาหารเจนงนะ เขาหยุดพูดนิดหนึ่งโดยยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม อรนภาชะงักมือเช่นกัน โดยเงยหน้าขึ้นมองผู้เป็นสามีพร้อมถามเบาๆคุณพี่โทรไปทำไมหรือคะ พี่สั่งห้ามอนงกับฉลองไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับออนอีกเป็นอันขาดทั้งยังห้ามพูดอะไรอะไรเกี่ยวกับออนด้วยพี่คาดโทษไว้ถ้าฝ่าฝืนเกิดเรื่องแน่ๆออนเองก็ต้องยกระดับฐานะทางสังคมให้สูงขึ้นในฐานะเมียคนหนึ่งของผู้บังคับการทหาร ต่อไปนี้พี่จะพาออนออกงานสังคมด้วย ขอบพระคุณค่ะออนจะทำตามที่คุณพี่บอก ดีจ้ะจำไว้นะในวงสังคมชั้นสูงหรือที่เรียกว่าสังคมไฮโซนั้นเขาจะวางตัวกันไปอีกแบบหนึ่งเขาจะไม่พูดถึงเรื่องอดีตให้จำไว้นะ เขาจะพูดยกตนเองและสามีทั้งทางตรงและทางอ้อม พูดง่ายๆก็คือต้องคุยเกื่องนิดๆไม่มีใครว่าตนเองต่ำต้อยเข้าใจที่พี่พูดนะ เข้าใจค่ะเธอพยักหน้ารับทราบและเข้าใจ เพราะฉะนั้นออนจะต้องสังเกตแล้วเรียนรู้เอาเองพี่จะซื้อหนังสือคู่มือการเข้าสังคมมาให้อ่าน ในนั้นจะสอนหมดเกี่ยวกับการวางตัวในสังคมโดยเฉพาะการรับประทานอาหารของชาติต่างๆให้ถูกวิธี ออนต้องศึกษาให้ถ่องแท้นะจ๊ะ ค่ะออนจะทำตามที่คุณพี่บอกทุกอย่างจะไม่ให้คุณพี่ผิดหวังเลยค่ะ ดีมากจ้ะมีอะไรบอกพี่มาได้นะหรืออยากได้แม่บ้านมาช่วยแบ่งเบางานในบ้านและเป็นเพื่อนคุยแก้เหงาก็บอกพี่จัดการให้ทันที ตอนนี้ยังค่ะหากต้องการเมื่อไหร่ออนจะบอกคุณพี่นะคะ งั้นก็ตามใจ หลังอาหารมื้อเย็นผ่านไปทั้งคู่มานั่งดูทีวีที่ห้องนั่งเล่น เพื่อย่อยอาหาร และฝ่ายชายรีบปิดทีวีคว้าร่างงามได้สัดส่วนมาก่อนแล้วพาขึ้นวิมานเพื่อหาความสุขตามประสาวัวแก่เคี้ยวหญ้าอ่อนอย่างลุ่มหลงมัวเมา ไฟสว่างติดพรึบในทันทีด้วยลีลาสุขุมนุ่มลึกตามสไตล์ของผู้การสุพจน์ซึ่งอรนภารับได้ส่วนจะสะใจถึงใจหรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเวลานานถึง2 อาทิตย์แล้วที่พิกุลชะเง้อคอมองหาชัยยศชายคนรักซึ่งหายต่อมไปเลยเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทุกครั้งเธอต้องผวาไปรับเพราะคิดว่าเขาโทรมาแต่หาใช่ไหม พี่ชัยยศเป็นอะไรไปนะถึงได้หายหน้าหายตาไม่มาหาเราตั้ง2 อาทิตย์แล้วปกติเขาจะมาหาเราแทบทุกวัน หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยคงโทรมาบอกเราแล้วไม่ใช่เงียบหายไปแบบนี้เราไม่สบายใจเลยคืนยังเป็นแบบนี้ต่อไปเราคงต้องตามไปดูที่หอพักแล้วล่ะ พึมพำเสร็จพี่กุลรีบแต่งตัวเพื่อออกไปช้อปปิ้งเพราะข้าวของเครื่องใช้บางอย่างหมดลง ชั่วโมงต่อมา บริเวณชั้น3ของห้างสรรพสินค้าดังของจังหวัดนี้พี่กุลตรงไปยังร้านขายรองเท้าก้มลงหยิบรองเท้าคู่หนึ่งขึ้นมาดูต้องรีบวางลงทันที เมื่อเหลือไปเห็นหญิงชายคู่หนึ่งคลอเคลียเดินผ่านหน้าร้านขายรองเท้าไป ต้องพึมพำออกมาเบาๆ เอ๊ะนั่นพี่ชัยยศใช่หรือเปล่าเนี่ย เธอหุนหันออกจากร้านขายรองเท้า แล้วเดินตามทันชายหญิงคู่นั้นที่หน้าร้านขายชุดชั้นในยี่ห้อดัง เป็นจังหวะเดียวกับที่ฝ่ายหญิงยกมือขึ้นจับต้นแขนฝ่ายชายพร้อมกับเอ่ยว่า พี่คะนวลจะซื้อชุดชั้นในหน่อยของเก่าหมดสภาพไปแล้ว เอาสิจ๊ะกี่ชุดก็ได้ฝ่ายชายบอกพร้อมโอบไหล่ผุดพองกลับต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อมีเสียงแผดขึ้นด้านหลัง พี่ชัยยศนี่มันอะไรกันบอกพี่คุณเดี๋ยวนี้นะ เขาหันขวับมาทันทีต้องเบิกตากว้างนิดนึงรีบถามเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าว พี่กุลเหรอนี่ นางนี่เป็นใครบอกมาเดี๋ยวนี้นะไม่เช่นนั้นเห็นดีกันแน่เธอแผดเสียงก้อง ชี้หน้าหญิงสาวที่มากับชัยยศหญิง นวลนางเมียของพี่เอง แกไอ้คนสารเลวแกหลอกลวงฉัน ชัยยศหน้าสะบัดตามแรงตบของพิกุล นวลนางถลันเข้ามาชี้หน้า อีหน้าโง่แกตบหน้าผัวฉันทำไม ยังน้อยไปได้ซ้ำสำหรับไอสัตว์นรกตัวนี้มันหลอกเอาเงินฉันจนหมดตัวฉันจะฆ่ามัน อยากโง่เองทำไมนวลนางตอบโต้ ว้ายพี่ชัยยศช่วยด้วย พิกุลร้องลั่นเมื่อถูกนวลนางซึ่งตบแม่นและตบหนักกว่าตบเข้าที่กรามซ้ายจนเซถลา แทนที่ชัยยศจะช่วยกลับดักเตะด้วยเท้าซ้ายเข้าซี่โครงซ้าย โอ้ยพิกุลสะเทือนเฮือกร้องลั่น แล้วล้มลงกองกับพื้นห้างสรรพสินค้า ตบหน้ากูละต้องเจอตีนกูแบบนี้แหละ ชัยยศชี้หน้าพร้อมเข้ากระทืบซ้ำ ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อเสียงดังขึ้นทางเบื้องหลัง หยุดเดี๋ยวนี้นะรปภ.ประจำห้างสองคนเป่านกหวีดดังแสบแก้วหูเข้ามาคว้าแขนของชัยยศไว้ อีกคนพยุงพิกุลให้ลุกขึ้น สอบถามเรื่องราวปรากฏว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัวรปภ.จึงปล่อยตัวไป พิกุลเองอายแสนอายรีบเร้นกายลงบันไดไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นหญิงสาวรีบกลับหอพักปิดประตูห้องร้องไห้โฮออกมามีเท่าไหร่ก็ปล่อยออกมาจนหมดสิ้น ซึ่งมีทั้งรักทั้งแค้นและเสียใจน้อยใจระคนปนเปกันไปจนหมดสิ้นแทบแยกแยะอะไรไม่ออก เกือบ5 โมงเย็น พิกุลถึงได้หยุดร้องไห้และตัดสินใจเด็ดขาดที่จะปลิดชีพตนเอง เธอคว้าเชือกไนล่อนแล้วมัดปลายเชือกติดกับซี่ลูกกรงบนสุดในห้องพัก ปลายเชือกอีกด้านหนึ่งผูกเงื่อนตายแล้วขึ้นยืนบนเก้าอี้กลม พร้อมกับสวมบ่วงเชือกเงื่อนตายที่คอโดยปมเชือกอยู่ที่ท้ายทอยเธอหลับตานิ่ง พ่อจ๋าแม่จ๋าพี่กุลขอลาก่อนชาตินี้บุญน้อยอีกทั้งยังโง่ให้เขาหลอกเสียทั้งตัวเสียทั้งเงินเจ็บแค้นแต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้เพราะพี่กุลโง่เองไม่กล้าอยู่ดูโลกต่อไปขอใช้วิธีนี้เป็นทางออกพ่อแม่ยกโทษให้พี่กุลด้วย แล้วเธอเตะเก้าอี้ล้มลง โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้าขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ